เขาเตือนเหมือนพี่ผู้ใหญ่ที่ไปนั่งกินข้าวด้วยเขาก็เตือนว่าแบบ
อืม
ซีอย่าไปเลยนะ มันมีคนรอซีอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง
หืม
อืม
เขาทักซีอย่างนี้ ซึ่งซึ่งเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่ซีนับถืออยู่แล้วครับ
อ่ะแล้วเขาเป็นใครเขาเขา
อืม
สมมุติว่าบางคนเขาอาจจะมีเซนส์มี
<laughs> คือเหมือนกับว่าเขาเตือน
จาน
อะไรอย่างนี้เคยดูหมอกันใน
อืมอาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อ่าอ่า
บริษัทได้เขาเป็นใครล่ะคะ
ใช่ เขาเป็นญาติผู้ใหญ่ซีนี่แหละที่ซีซีเคารพนับถือเหมือนเคารพนับถือที่แบบเหมือนเขามักจะเตือนเรื่องแบบ ใหญ่ๆหรือเหตุการณ์อะไรที่มันไม่สมควรที่จะ ออกบวกด้วยคือเขาก็จะเป็นคนไหว้พระทำบุญอยู่แล้วแล้วก็มักจะเตือนเราให้ไปทำบุญนะ
อืม
ให้เราไปวัดนะแล้วเราไม่ค่อยไปก่อนหน้านั้น
อืม
อืมอืม
ใช่ค่ะคือเราไม่ค่อยไปเขาก็คงเห็นมัน มันถ้ามันไม่ค่อยดีแล้วบวกกับเราปีชงด้วยปีนี้ใช่เขาก็เลยคงเตือนแหละหนู
อืม
อืม
ว่าเขาก็คงมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกใช่เขาคงรู้สึกและ
แล้วเขาเป็นคนมีเซนส์ไหมฮะ
อืม
คือหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ซึ่งหนูก็ไปตั้งใจจะไปแบบเออเอาวะวันนี้ทำบุญละจะไปแบบ พี่เมย์เสร็จหนูก็จะไปทำบุญ
อืม
ก็เขาไม่รู้หรอกฮะว่าหนูหนูจะไป ทำบุญที่วัดปทุมหนูก็แบบเหมือน ก็ไม่ได้บอกเขาแล้วก็หนูก็ออกไปของหนูปกติหนูคิดว่ากลางวันมันไม่น่าจะมีอะไรที่มันแบบ
อืม
เป็นอันตราย
อืม
ใช่
อืมอืม
ซึ่งพอหนูมาฉุกคิดก็แบบอืม มันอาจจะเป็นเรื่องของดวงมากกว่าที่ คนมันต้องโดนพี่ตุ๊กเชื่อเรื่องนี้ป่ะเหมือนกับว่าแบบเหมือนดวงเรา
อืม
มันอาจจะเจ้ากรรมนายเวรเขาอาจจะแบบ
อืม อืมอืมอืม
ถ้ามันต้องเกิดใช่ไหมฮะ
มันต้องเกิด
อืมอืม
หมายความว่ามันจะหนักจะเบาก็แล้วแต่แต่มัน่ก็ต้องเกิด
ใช ใช่ครับ ก็จะมีคนบอกซีเยอะซะส่วนใหญ่ว่านี่ถ้าไม่ไหว้พระพรหมก่อนก็คง แย่กว่านี้
อืม
อาจจะแย่กว่านี้
ใช่
โอเค
คือตอนแรกเขาก็แค่เจ็บเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สักพักหนึ่งมันเหมือนแบบมันก็เริ่มร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆเริ่มต้องมีการผ่าสมองมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เดินไปเยี่ยมกันหมดเลยอะค่ะก็ก็ตกใจตกใจมากกลัวมากว่าน้องเขาจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปเยี่ยมทุกวันบางบางวันถ้าวันไหนไม่ว่างเมย์ก็ไปนอนอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจากแบบบ้านเมย์อะคอนโดเมย์ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลตำรวจอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็เดินทางไปกันง่ายอะไรอย่างงี้แล้วก็ซื้อของกินไปให้อะไรเงี้ยซีอยากกินอะไรอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบ ดูแลตัวเองมากกว่านี้อะค่ะเขาเป็นคนที่แบบซนมากเลยแล้วก็ทะเลนแบบ ลุยอะค่ะก็ขอให้น้องแบบน่ารักอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้ทั้งเรื่องงานแล้วก็ทุกๆเรื่องก็คิดว่ามีพี่สาวอีกหนึ่งคนละกันนะก็รักน้องค่ะ
ที่ถูกรถชนครั้งนี้นี่ไม่ใช่ล่าสุดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่การเฉียดตายล่าสุดมีก่อนหน้านี้ด้วยคือถูกสามล้อเฉี่ยวชน
ใช่ครับ เจียว
นี่คือหลังเนี่ยอันนี้ไงที่นิ้วมาหลังจากรถชน
อ๋อ
คือหนูอะ
นี่นี่เมื่อไหร่ล่ะฮะ
เกิดเมื่อไหร่ที่ไหน
อันเนี้ยคือหนูอะไปบ้านญาติแถววงเวียนใหญ่แล้วหนูอะขอยืมมอเตอร์ไซค์ เค เอส อาร์ คันเล็กของเขาแบบขอไปกินข้าวตรงแถวๆนั้นหน่อยนะหนูก็ไปกับญาติเขาเหมือนกันนะฮะเป็นผู้ใหญ่
อืม
ซ้อนไป
ซ้อนท้ายไปใช่ก็ขี่ไปปกติก็คือเราเราใส่หมวกกันน็อกทุกอย่างแบบ
อ่าอ่า
เราเราเราระวังแล้วแล้วก็ไปจอดติดไฟแดงครับแล้ว
อืม
เราก็รอไฟเขียวใช่ไหมแต่ไอช่วงระหว่างนั้นคือไฟไฟแดงกำลังจะไฟเขียว ตุ๊กตุ๊กก็มาจากไหนก็ไม่รู้อะแบบมาจากทางขวามือก็มาอย่างเดียวแล้วเราก็ขี่อยู่แล้วเขาก็อัดแบบอัดเราก็ลงตรงนั้นเลยคือแบบ
ล้ม
ภาพล้ม <laughs> คือเหล็กของตุ๊กตุ๊กมันจะมีอยู่ข้างๆถูกป่ะ
อ่าค่ะ
แล้วเขาคงประหนึ่งว่าคิดว่าจะขี่พ้น เลยอัดเข้านิ้วนาง
เรา อ๋อแล้วตัวเราล้มลงไปไหมคะลูก
ตัวหนูล้มนิดเดียวนิดนิดเดียวคือเขาเบรกทันแหละเขารู้สึกว่าแบบ
อืม
เขารู้สึกว่า
เออ
อืม
เออเราชนนะอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนคนข้างหลังคือมอเตอร์ไซค์คันเล็กกระโดดทันครับ
อ๋อคนข้างหลังกระโดดไปแล้ว ญาติเจ้าของมอเตอร์ไซค์กระโดดแล้ว
คุณ กระโดดทันแต่เขาก็ไปช่วยดึงรถตุ๊กๆคือเขาเหมือนกับว่าแบบคงแบบ รีบเร่งคือไม่ไม่ค่อย
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะลูก
กล้าจะแบบ อันนี้ก็ เอ่อกระดูกร้าวค่ะ
ร้าวเนาะ
ตรงข้อ
ร้าวถอดเล็บใช่
อ๋อถอดเล็บด้วย
ใช่ หนูเลยคิดว่าเคราะห์กรรมมันยังไม่หมดนะ
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นตอนที่ถูกสำล้อเฉี่ยว
ใช่
อืม
เนี่ยรู้สึกไงบ้างรู้สึกว่าเอ๊ะเราทำไมมันต้องเจออย่างนี้หรือเปล่าหรือไง
อืม
ภาพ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 เก่ามันย้อนกลับมาทำให้แบบคือเป็นช่วงเวลาไม่กี่วินะคะที่แบบ
อืม
มันเหมือนเตือนสติเราว่าเฮ้ย
เอาอีกละ
อืมมันแวบเข้ามาเลย
ระวังหน่อยนะใช่
ต้องถามว่าปกติเราเป็นคนแบบไหนครับเราเป็นคนรอบคอบระมัดระวังไหม
หนูจริงๆ <laughs> หนูหนูเป็นคน เหมือนเด็กผู้ชายที่แบบทำอะไรแรงๆจะจะ
ใจร้อนไหมเร็วทำอะไรเร็วเร็ว
ใจร้อนใช่ใจร้อน
อืม
เร็วใช่ใจร้อน
เร็ว
เดินลงเวทีมาก็เห็นแล้วเราแทบจะพุ่งออกมาเลยทีเดียวเมื่อกี้เป็นเป็นคน
เออ
hyper ใช่ไหมหรือเปล่า
ก็บางคนก็บอกอย่างนั้นครับ คือจะเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนทำอะไรเร็วๆเป็นคนขี้ลืม
อืม
เออเออเออแต่ต้องบอกว่าอุบัติเหตุที่รถชนที่เพิ่งผ่านมาเมื่อต้นปีนี้นะคะไม่ใช่เหตุการณ์เฉียดตายครั้งแรกของน้องซี
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยโหมีเฉียดตายทั้งหมดกี่ครั้งไหนซีละไล่มาสิลูก
อ่าก็ ก็จริงๆก็มีครั้งแรกครับ
อืม
อ่า
ที่ประมาณอายุสิบเก้ายี่สิบภูเก็ตคือเป็น
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่นะลูกนะ
หนูยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอ่ะย้อนไปสิบเก้ายี่สิบมันเกิดอะไร
อืม ครับ
ใช่ก็คือเกิดขึ้นที่ภูเก็ตก็คือเป็นเป็นวันที่พี่สาวหนูเขาออกไปกินข้าวข้างนอกกับเพื่อนยามดึกๆค่ำคืนไปเที่ยวเนี่ยแหละฮะแล้ว
ครับ
ซีเขาบอกให้เหมือนกับว่าชวนซีไปแล้วซีไม่ไปเขาก็เลยซีก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวซีรอรับเขาละกันเหมือนรอที่บ้านเพื่อนแล้วรอรับเขาละกันคือเรารอจนมันดึกแล้วฮะ
อืม
พอมันดึกแล้ว ถึงเวลาเขาโทรมาเอ้ยมารับเขาหน่อยเราก็ออกไปกันเพื่อนหนูก็เห็นว่า หนูแบบไม่ควรจะขับ เขาน่าจะขับอะไรเงี้ย
รถใช่ไหมคะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ
ซึ่งเป็นรถนะ เป็นรถ Honda Civic ใช่ก็คือเหมือนกับว่าเขาขับขับให้แล้วเราก็โอเคสบายใจละ
รถค่ะ
นั่ง พอขึ้นรถแป๊บหนึ่งเอ่อที่จำภาพสุดท้ายก็คือเซเว่น เซเว่นเราลงเซเว่นปุ๊บขึ้นรถมาซีก็หลับ แต่เซเว่นกับจุดเกิดเหตุเนี่ยมันห่างกันเป็นประมาณ ยี่สิบกิโลเมตร ยี่สิบถึงสามสิบ
อืม อืมอืม
กิโลใช่ค่ะก็คือไกลพอสมควร
อืม
แต่เหตุไปเกิดตรงตรงอำเภอกระทู้ก่อนขึ้นหาดป่าตองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อืม อืมครับ
รถได้ชนกับตอหม้อตอหม้อตรงทางโค้ง
อืม
เหมือนอัดเข้าไปเลยฮะอัดอย่างแรงใช่ก็คืออัดอย่างแรงแล้ว
อืมอืม ซึ่งซึ่งคุณเพื่อนขับ
คุณเพื่อนขับคุณเพื่อนก็หักขาขาสองข้างหักแขนข้างหนึ่งหัก หน้าไม่เป็นไรเลยแต่ซีจะ
อืม อืม
ที่ไม่แน่ใจว่าเขาคาด belt หรือเปล่าแต่ซีจะคาด belt
อืม
ซึ่งซีว่าเขาเขาอาจจะคาดแต่ด้วยแรงกระแทกของรถ กับสิ่งกีดขวางมันมันมันแรงมากใช่ครับมันแรงมากก็เลย
อืมแล้วอาจจะรถเล็กด้วยนะ แล้วซีโดนยังไงบ้างอะตอนนั้นอะ
เออ
ซีโดนก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะข้างๆตรงของรถตรงใกล้ๆกระจกที่มันเป็นคิ้วหรือว่าอะไรสักอย่างไหมฮะมันเด้งออกมา
อืม
ที่มันเป็นพลาสติก
อืมอืม
มันเด้งออกมาแล้วคือด้วย
อ๋อไอ้ขอบตรงนี้รู้ละอ่าอ่า
อ่าใช่แล้วด้วยแรงซีก็คงแบบเหมือนมันไปฟาด
แรง
ฟาดมันก็เลย
นี่
แสกหน้าเลยใช่ไหม
มันก็เลยใช่ฮะก็เลยเนี่ยบาดหน้าหมดเลยครับ
โทษนะคะลูก โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้
แล้วเป็นอะไรบ้างที่บาดหน้ามันเป็นอะไรบ้าง
ก็คือ
กะโหลก
กะโหลกร้าว
ข้างหน้านี้เลย
ร้าวเฉยๆนะคะแค่ร้าว
อืม
อ่า
แบบร้าวเล็กๆจมูกยุบ
ค่ะแล้วไงอีก
ก็คือจมูกแค่ยุบไปแต่ไม่เป็นแผลอะไรแต่แผลนี้จะเป็นแผลที่หมอเจาะหมอเจาะแล้วเขางัดขึ้นมา
อืม
โอ้โห แล้วก็ลงมาถึงปากด้วยไหมลูก
เขางัดขึ้นมาแล้วลงมาตรงปากตรงนี้ก็เหมือนมันทิ่มเข้าไปฮะมันฉีกใช่
อ่าเห็นแล้วเออ กี่เข็มลูกทั้งหมดกันเนี่ย
คล้ายๆกันฮะสี่สิบกว่าเข็มก็คือทั้งหมดเย็บหมดเลย
แล้วไอ้น้องจมูกที่ยุบไปทำไงล่ะตอนนี้ยังสวยอยู่เนี่ย
หมอเขา ก็คือมันเหมือนกับว่าหมอทำให้ได้เพราะว่าเอ่อมันเพิ่งจะ
อืม
กระทบอ่าเพิ่งจะอัดปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลยหมอเลย
อัดลงไปอ่ะแล้วไงอ่ะ
ต้องงัดกลับขึ้นมาให้
งัดกลับขึ้นมาใหม่มันเลยโด่งหนักกว่าเดิม
เฮ้ย
อืม
เออเอ๊ะ
อืมอืม
นี่พูดเหมือนงัดพื้นบ้านไปยังไงไม่รู้นะทำไมไปดูมันง่ายอย่างเงี้ยจริงเหรอ
ใช่
อืม
คือหมอเขาบอกว่าไม่อยากให้มันยุบลงไปอย่างนั้นคือมันไม่สมควรที่จะศัลยกรรมหรือ
อืม
ตกแต่งใหม่เขาเลยเอากระดูกเดิมเนี่ย
อ่า
เอาธรรมชาติ
แหละซึ่งเป็นหมอเก่งใช่ครับ
โอเคโอ
เออแต่นี่แผลถ้าไม่เห็นนะคุณพ่อเอา
ถือว่า
แต่ถ้าพอชี้แล้วเห็นหมดเลยนะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ตรงนี้ไล่ลง
อ่า
ใช่ไล่ลงมาตรงนี้
มาตรงนี้จมูกมานี่ปากแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย
คือต้องสังเกตมากๆอะครับอืม นี่คือ after นี่คือตอนดีแล้ว
โมละโมละ
โมละมาดู before บ้าง
โมละ อ่า before
ภาพก่อน เริ่มจากนี้ครับ
โอ้โหนี่
นี่คือสภาพรถ
เห็นแล้วไม่น่ารอดนะ
นั่นน่ะสิผมว่าคือ รอดมาได้นี่ก็ปาฏิหาริย์นะฮะ มาดูอันนี้บ้าง นี่
โอ้โห
อันนี้ก็คือเหมือนกับว่ากรามหลุดออกมานิดหน่อย
นี่ตอนนี้
กรามหลุดมาด้วย
อันนี้คือใช่กรามหลุดนิดหน่อย
ยังรู้ตัวไหมครับเนี่ย
อันนี้
ไม่น่า
ไม่
ไม่น่า
รู้
จำไม่น่าจะนะโอเค
จะรู้ครับใช่จำไม่ได้
นี่นี่ถึงจะสาหัสขนาดไหนสิครั้งเนี้ย
อันนี้ก็ซีคิดว่าน่าจะสาหัสสาหัสสาหัสมากพอสมควรใช่ครับ
เฉียดตายไหม อืม
อืม มาดูรูปต่อไปอันนี้ครับ
โอ้ย
เล็ก
มารูปต่อไปนะครับ นี่คือนี่คงมี
นี่คืองัดและ
เริ่ม
ผ่าตัดแล้ว
หมอเขาใช่เริ่มดีขึ้น
ดีละเริ่มดีขึ้นมาหน่อยโอ้โหปากบวมเจอเลย
มาดู มาดูหลังเอา
ใช่
ผ้าก๊อซออก นี่ ยาวโอ้โหนี่ดูครับ
ยาวลงมา
ยาวมากอะ
แล้วงัดจมูกนี่ถามจริงพอเราเราเราเริ่มรู้สึกตัวเอ้ยเรารู้สึกตัวตอนไหนอันเนี้ยเหตุการณ์
อันนี้หนูรู้สึกตัวคือในห้องเสร็จหมดแล้ว
ผ่าตัดทำงัดเงือ
แล้วตื่นขึ้นมาปุ๊บลืมตา แล้วจับ หนูกระโดดลงจากเตียงคือไม่สนใจอะไรแล้วเราแบบคือตกใจด้วยความตกใจเฮ้ยอะไรอะเราไม่รู้ว่าเหตุเกิด
อืมอืม
อืม
เพราะอะไรหรืออะไรยังไง
อืม
ทีเนี้ย ถามเลยพอจับแล้วนะมันมีแวบกลัวเสียโฉมไหมเพราะมันเกิดกับหน้าเราเรารู้สึก
กลัว อันนี้อันนี้หนูกลัวจริงๆเลยเป็นครั้งแรก
กลัวไหม เพราะมันหน้าจริงๆ
ครั้งใหญ่ที่ จับแล้วแบบโอ้ยตอนนั้นกำลังหล่อเลย
ตอนนี้ก็รออยู่
ไอ้ตอนนี้ก็ยังรอตอนนี้ก็ยังรอตอนนี้ก็ยังรออืม
ตอนนี้ก็เลยโอเคใช่พอจับปุ๊บแล้วก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกระโดดเข้าห้องน้ำดูกระจกแล้วแบบ
อืม
ช็อกมา
ใจ
แต่แต่ก็ดูไม่รู้เรื่องอีกเพราะมันผ้าก๊อซเต็มหน้าหมดเลยใช่ไหม
ตกใจมาก ใช่มันปิดตรงนี้แล้วก็แบบ
อืม
เราก็อยากจะแกะเหมือนอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเกิดอะไร
มัน
อืม
ขึ้นใช่
คืออะไร
อืม
นี่คือตอนอายุสิบเก้า
ครับ
เห็นเมื่อกี้อะไรนะอะไรที่คุณบอกเรามีมีดแมดอะไรมาอีก
มีมีด มีมีช็อตหนึ่งมีมีดด้วยนี่
มันอะไร
มีมีด
คือชีวิตนี้จะทุกอย่างเลยใช่ไหม
อีกอะเมื่อไหร่เมื่อไหร่
มีมีดนี่อาจจะช่วงตอน
รถเอ่ย
สิบแปด
อืม
หนูว่าสิบแปดน่าจะประมาณนั้น
อ๋อมีดเจอก่อนอันนี้
มีดนี่มันเกิดที่กรุงเทพก็คือเอ่อหนูรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนที่มาเจอเรา
อืม อืม
แล้วเราไม่รู้ว่าเขาชอบเรา
อืม อ่า
อืม
ใช่แล้วคือเราเราก็พอรู้ว่าเขาเป็นคนที่
อืม
เอ่อมั่นใจในตัวเองสูงมาก
อืม
เป็นเขาโตกว่าซีนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่เหมือนกับว่าไม่เคยโดนปฏิเสธ
อืม
ไม่เคยโดนปฏิเสธเลยคือทุกคนต้องแบบเหมือนกลัวเขาใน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 
ครับ
spoil spoil อ่ะ
กลุ่มวัยรุ่นใช่ประมาณนั้นแล้วคือเขาดันมาชอบเราและวันนั้นเป็นอาจจะเป็นวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละฮะที่จตุจักรใช่
ไปจตุจักรอ่ะ
อืม
แล้วคือเราก็อยู่กับแฟนเรานะตอนนั้นใช่ไหมฮะคืออยู่ด้วยกันเหมือน
อืม
มีร้านเหรอฮะหรือยังไง
เอ่อแฟนก็เป็นลูกของร้านส้มตำแถวๆนั้นนะครับใช่ก็คือเราก็ไปหาเขาแล้วคนเนี้ยเขามากับเพื่อนเรา
อ๋อ
เพื่อน
อืม
อ่ะ
เราก็เดินมาหาเราแล้วเขาไม่ยอมเดินมาแล้วเพื่อนก็แบบเฮ้ยซีคือแบบมาขอเจอไปหาได้ไหมแล้วก็แบบเฮ้ย ไม่เอาไปทำไมแฟนเราก็อยู่
อืม
เพื่อนก็เดินกาไปเหมือนเป็นสาร
เออเป็นล่าม
อ่าอ่า
เป็นอะไรเป็นล่าม
เป็นล่ามมามามาอ่าอ่ามา
เป็นอืม
เดินไปบอกอ่ะแล้วก็เดินกลับมาอีกไปบอกว่าซีไม่ไปหาเดินกลับมาอีกเพื่อนบอกเฮ้ยมึงเขาจะไปซื้อมีดพกแล้วนะเว้ยพี่ก็แบบ
บอกมา อืม อ่ะ
อืม อืม
คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ
ตลกจะไปซื้อทำไม
อืมอืมอืม
เออแล้วก็แบบเฮ้ยเอาดีมามีไม้แขวนเสื้อสู้อ่ะสู้กันดิสักพักเพื่อนก็ไปรายงาน คราวนี้พักนี้กลับมาเจ้าตัวมาเลยครับ คือเขาเดินมาจากข้างหลังเราแล้วเรานั่งอยู่กับเนี่ยเพื่อนเพื่อน
อืมอืม
นั่งเขาก็เดินมาปุ๊บแล้วเขาก็บีบคอแล้วเขาแบบเหมือนด่าเราเยอะมากบีบคอ
บีบคอ
บีบคอคือบีบคอเหมือนบีบคออย่างนี้
เออล็อกเอาไว้อ่าอ่า
เออล็อกแล้วก็แบบถือมีด
อืม
แล้วก็ด่าสิก่อนคือมันเหมือนในหนังเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบทุกคนแบบ
ไว้
เฮ้ย
อืม
แล้วเขาก็ด่าด่าปุ๊บเขาแทงแทง
เห็นว่าเปลี่ยนชื่อใช่ไหม
เปลี่ยนชื่อครับเมื่อก่อนชื่อมาซีคีแนน
ตอนนี้เป็นมัทนาวี
มัทนาวี
แปล
มัทนา
ชื่อแปลว่า
ว่าอะไร
เออ
หญิงแกร่งที่สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองครับ
คือถ้ามันมีพื้นดวงชะตาที่จะเกิดอุบัติเหตุเพศภัยถึงเป็นถึงตายมันปรากฏชัดเลยนะฮะแต่ถึงที่สุดจนกระทั่งพิกลพิการจนกระทั่งแบบตั้งสติไม่ได้หรือเป็นอันตายหรือเสียอวัยวะจนกระทั่งแบบแย่ไปเลยอันเนี้ยฟันธง